สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้สมใจก็จะทำกับข้าวนะ วันนี้ทำงานค่ำเลย ก็จะต้องรีบทำกับข้าว วัตถุดิบก็จะมี กุ้ง มีหมู มีหัวมะพร้าว หัวมะพร้าวก็คือที่เขาเอาต้นนะ ต้นอ่อนๆนะ ต้นเล็กๆ แล้วก็ฟันเอาหัวข้างในมา วันนี้สมใจจะแกงคั่วนะ แล้วก็ต้มกะทิ ก็ต้องคั้นมะพร้าวก่อนอันดับแรกเลย นี่ก็คือมะพร้าวที่สมใจคั้น ก็ขูดเอาไว้ตั้งแต่เช้านะ เพราะว่ามีงานมาก็เลยต้องไป งานของสมใจก็ไม่ใช่เหนื่อยยากอะไรนะ ก็เข้ามาตัดปาล์ม มาตัดปาล์มนี่ก็ต้องไปสวนนะ กว่าจะเสร็จก็ค่ำ งานสวนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำเองแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ต้องไปดูนะ ไปขาย ไปดูว่าสวนเราจะต้องใส่ปุ๋ยอะไร ไปดูว่าหญ้ามันรกไหม อย่างน้อยๆเราก็ต้องไปดูนะ สวนของเรา คั้นมะพร้าวไปก่อนนะ เราก็จะคั้นจนเสร็จแล้วจะแยกออกเป็นสองหม้อนะ ต้มกะทิหม้อหนึ่งแล้วก็แกงหมูกับหัวมะพร้าวหม้อหนึ่ง มะพร้าวนี่ก็สองลูกนะ ให้พ่อบ้านขูด เครื่องยังไม่ได้ตำเลย แล้วก็ค่อยๆทำไปก่อนนะ เดี๋ยวตำเครื่องเสร็จแล้วก็ค่อยเสร็จไป ไม่เป็นไร บ้านเรามีไฟฟ้า ไม่ต้องกลัวมืดนะ กากมะพร้าวเนี่ย ถ้าว่าเรามีมากๆ เราก็เอาไปใส่โคนปาล์มนะ ถ้าบ้านสมใจเอาไปใส่โคนปาล์ม เผื่อบางทีจะเป็นปุ๋ย ไม่ได้ทิ้งนะ เอาใส่ถัง แล้วก็เอาเทโคนปาล์ม กากอาหารทุกชนิด เอาไปเทโคนปาล์มหมดเลย อันนี้ก็เป็นต้มกะทิยอดมะพร้าวนะ ก็มี นี่ก็หั่นแล้ว ยอดมะพร้าวก็จะหั่นพอดีคำแบบนี้นะ แล้วก็หัวหอม น้ำกะทิก็จะต้องแบ่งนะ เพราะเดี๋ยวจะต้องทำอย่างอื่นด้วย ก็ตักปนๆกันไปหัวหาง ไม่ต้องไปซีเรียสว่าไม่มันนะ มันแน่นอนจากพ่อมะพร้าวทำเอง ใครจะกินแกงเผ็ดก็เดี๋ยวจะแกงนะ แต่อันนี้จะทำต้มกะทิจืดๆก่อน ก็ต้องรอให้เดือดก่อนนะ เดือดแล้วจะใส่สตอ เพราะสตอนี่มันจะสุกง่าย และนี่ก็กุ้ง ก็จะต้องใส่กะปิลงไปนิดนึงนะ อาหารทางใต้ ถ้าเป็นแกงแบบนี้เขาเรียกแกงเลียงเคย หรือต้มกะทิ นี่ไง ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะ มันจะได้หอมหอม หอมหอมกะปิ หอมหอม เหมือนบ้านเพื่อนๆก็จะใส่ปลาร้าไหม บ้านสมใจก็ใส่กะปินะ กลิ่นกุ้งกับกลิ่นปลามันจะไม่เหมือนกันจ้ะ ก็จะรอให้เดือดก่อนนะ ช่วงนี้ก็จะใส่ผงนัวลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่มากแซ่บมาก ก็ใส่พอดีพอดีนะ ก็ใส่เกลือ ประมาณปลายช้อนชาก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเค็มเพราะกะปิมันอาจจะเค็มก็ได้ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะ เพื่อให้เขาออกความหวานออกมานิดนึง แต่จะไม่เยอะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ สตอนะ แกะอย่างดีเลยเพื่อนๆ สมใจแกะเอาไว้ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะ ถ้าไม่แกะเอาไว้บาดนี้หมดแล้ว เวลาเขาออกเยอะๆ ฝักสวยๆก็เอาขายไป ฝักที่มัน5เม็ดลงมาเราก็เอามาแกะนะ แกะเอาไว้กินเอง เริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปจ้ะ กุ้งก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะ ตัวโตมาก แต่กุ้งของเพื่อนบ้านที่เขาหามานะ ก็ไม่อยากให้เสียน้ำใจก็เลยอุดหนุนเอาไว้นิดนึง เพื่อนบ้านกัน ใกล้เคียง เพื่อนบ้านเรือนเคียง เขามีฝีมือทางไปหา แล้วก็อุดหนุนนิดนึง แบบนี้แหละ ถูกใจพ่อบ้าน กุ้งตัวโตๆนะ เห็นไหม น้ำกะทิเองข้นมาก และนี้สมใจก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาดูต้มกะทิกุ้งกับยอดมะพร้าวอ่อนบ้านสมใจนะจ๊ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนคงจะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงร่ำๆรวยๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้า